อืม โลก Minecraft อยู่กับผม TKBKung โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft โลกซอมบี้พร้อมกับของเริ่มต้น นั่นแหละของเริ่มต้น กระสุนสองกอง แล้วก็ของประมาณนี้ ใส่แล้วถ้ากด B หมายถึง โอเค มีกระเป๋าแล้ว โอเค ในโลกนี้มันมีซอมบี้อยู่ ซึ่งมันอันตรายมาก แต่ว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าปืนอยู่ทุกคน ไม่ว่าอะไรก็หยุดเราไม่ได้ ถ้าเรามีปืน รีโหลด มา มีตัวอะไรบ้าง โอ้ลืมบอกไป บางทีสิ่งมีชีวิตที่เป็นไก่เป็นวัว อาจจะโจมตีเราก็ได้ แต่เรายังไม่รู้ ผมอาจจะพูดผิดมอดก็ได้ เราจะลองไปดูนั่นเองนั่นเอง นั่นไง เจ้าวัว เฮ้ย อ้า อ้าวว้ายเล็กหัว ว่าไงเจ้าไก่ โอ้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 ไม่ ไม่ ไม่ เออ รอด โอ้ย เพิ่งเริ่มก็หาเรื่องซ่าไปยุ่งกับพวกสัตว์จริงๆด้วย โอเค มอดนี้เป็นมอดที่ ถ้าเราเล่นแล้ว สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมันจะไม่ปราณีต่อเราแม้แต่ตัวเดียว นั่นแหละ ความยากของมอดนี้ แต่อย่างน้อยเราก็มีกระสุนปืนช็อตกันอยู่ โอเคนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย